วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูทิวทัศน์ที่สวยงาม แล้วก็ไปดูควาย นั่นครับ ภูเขาที่สวยงาม เต็มไปด้วยหมอก นี่เป็นสถานที่ใหม่ครับ ไม่ใช่สถานที่เก่า คลิปเก่านั้นจะเป็นสถานที่อีกแห่งหนึ่งครับ ที่นี่ก็จะเป็นที่อีกแห่งหนึ่ง เป็นที่ใหม่ ก็จะพาไปดูที่ใหม่ครับ ที่นี่อากาศเย็นมากครับ อากาศเย็นแล้วก็ทิวทัศน์ก็สวยงาม มาที่นี่ก็จะเห็นควายอยู่ที่นี่ แล้วก็มีเสียงนกร้องอยู่ตามภูเขา นี่คือชีวิตชาวนา ชีวิตชาวนาก็อย่างนี้แหละ มาทำนา มาดูแลสัตว์เลี้ยง ดูแลควาย แล้วก็มาเที่ยวชมทิวทัศน์ ชมธรรมชาติอยู่ที่นี่ ผมกำลังเดินไปดูแลสัตว์เลี้ยงของผมครับ ก็มีสองคนที่ไปก่อนนั้น ภูเขาทิวทัศน์ที่สวยงามจริงๆ ที่นี่เหมือนทะเลหมอกเลยอะที่นี่ เยอะ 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 ควายที่นี่ใหญ่มาก ตัวใหญ่ ตัวอ้วนมาก มีหลายตัว งัวก็มีอยู่ที่โน่น ทิวทัศน์ที่นี่ก็เหมาะสำหรับควายมาอยู่ที่นี่ ที่นู่นก็มีควาย อากาศที่นี่ดีมาก อากาศที่นี่ มีเมฆที่สวยมาก ที่ภูเขาก็มี ที่นั่นคือกระท่อมที่คนมาทำนาเข้ามาพักอยู่ครับ ภูเขาก็สวยงาม ช่วงนี้เป็นช่วงที่คนกำลังมาดูแลสัตว์เลี้ยงของเขา เยอะ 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 รู้จัก เยอะ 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 Tsis laib os, kis tid, yog, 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 yog. โอ้ นี่เด้ ห้าตัว จับจักหน่อยได้แล้ว Yog, nws nyob nws li ntawd. Ib sab tsuj na, ib sab tsuj luaj na. วิธีจับ พาไปดูวิธีชาวบ้านเขาจับควายว่าเขาจับยังไง ก็ต้องใช้เชือกมาทำเป็นแห้วใส่มือของเขา Yog. Txwv kom nws ua no kom nws sab nram no hla kiag pem na. Yog. Kom nws sab no hla kiag pem os. ได้แล้ว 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 ได้แล้วครับ ได้แล้ว Tau lawm, tau lawm. Txav deb na. Tso, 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 tso. Nrog luag mus xoo lauj. Daws txoj dawb tom niag maum ko ne. จับได้แล้ว